เรื่องของเรื่องคืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเตรียมความพร้อมของการแสดงโขนพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์ทั้งในส่วนการฝึกซ้อมของนักแสดงและฝ่ายฉากที่มีความวิจิตรงดงามในแบบนาฏกรรมชั้นสูงจะมีความน่าสนใจขนาดไหนติดตามได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ การแสดงโขนถือได้ว่าเป็นศิลปะการแสดงของชาติที่แทบจะเลือนหายไปครับ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดแสดงโขนขึ้นเป็นประจำทุกปี จึงทำให้ประชาชนคนไทยได้มีโอกาสรับชม และเกิดความภาคภูมิใจในศิลปะการแสดงของชาติไทย ซึ่งการแสดงโขนพระราชทานในปีนี้ครับได้จัดการแสดงในชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์จะมีความน่าสนใจขนาดไหน คุณแฟรงค์ภัคชนจะพาเราไปดูการฝึกซ้อมของพวกเขากันครับ
โขนพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีมาแล้วทั้งสิ้น 5 ครั้ง ชุดศึกพรหมาสแสดงครั้งแรกในปี 2550 และนำกลับมาทำใหม่ในปี 2552 ชุดนางลอยในปี 2553 ชุดศึกมายราบในปี 2554 ชุดจองถนนในปี 2555 และล่าสุดกับชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์ โขนชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์เนี่ยเกิดขึ้นจากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ครับ ใช่ครับ
ท่านทรงมีพระราชสวนีรับสั่งอย่างไรบ้างครับ
คือเดิมเนี่ยโขนต้องกลับเรียนว่าโขนเนี่ยเป็นโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นโขนตามพระราชสวนีหรือเรียกว่าโขนพระราชทานก็ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พระองค์เนี่ยพระราชทานลงมาให้คนไทยดู
ครับผม
นะครับ ก็คือว่ามีพระราชสวนีเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ละตอนแต่ละตอนเนี่ยก็จะทรงเลือกตอนเองนะฮะและปีนี้ก็เป็นศึกกุมภกันตอนหอกโมกขศักดิ์ตอนโมกขศักดิ์นี่แหละฮะ
ครับผม โขนชุดศึกกุมภกันตอนโมกขศักดิ์เป็นเรื่องราวของทศกัณฐ์ที่สั่งให้กุมภกันอุปราชของกรุงลงกาออกไปทำศึกกับฝ่ายพระรามกุมภกันจึงต้องไปรับหอกโมกขศักดิ์ที่ฝากไว้กับพระพรหมแต่พบว่าหอกนั้นได้ขึ้นสนิมเพราะความไม่อยู่ในสัตว์ของทศกัณฐ์ พระพรหมจึงแนะให้ไปทำพิธีลับหอกที่ริมแม่น้ำสีทันดรเชิงเขาพระสุเมรุโดยที่กุมภกันกำชับให้บริวารดูแลความสะอาดเป็นอย่างดี หนุมานรู้เข้าจึงแปลงกายเป็นหมาเน่าลอยน้ำมาโดยมีองคตเป็นอีกาจิกศพ เนื่องจากกุมภกันเป็นยักษ์ที่รักความสะอาดมากจึงทำให้พิธีนั้นเป็นอันล้มเลิกไป ฝ่ายพระรามเมื่อรู้ถึงข่าวการศึกจึงให้พระลักษณ์อุปราชเมืองอโยธยาซึ่งมีพระยศเสมอกับกุมภกันออกไปรบ ในระหว่างทำศึกนั้นพระลักษณ์พลาดท่าถูกหอกซัดเข้าที่กลางอกแต่ยังไม่สิ้นพระชนพิเภกจึงแนะนำให้หนุมานออกไปหายาสังกรณีตรีชวาที่ภูเขาสัพยาและน้ำปัญจมหานทีมาแก้พิษหอกก่อนที่หอกจะต้องแสงอาทิตย์ไม่อย่างนั้นพระลักษณ์จะสิ้นพระชน ในการแสดงโขนพระราชทานทุกปีนั้นจะต้องใช้นักแสดงจำนวนมากโดยคัดเลือกมาจากผู้ที่สนใจในการแสดงโขนและนักเรียนจากโรงเรียนนาฏศิลป์ทั่วประเทศทั้งหมดจะถูกคัดเลือกโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิระดับศิลปินแห่งชาติและจะต้องมีการคัดเลือกนักแสดงชุดใหม่ทุกปีซึ่งในปีนี้มีผู้เข้าร่วมคัดเลือกถึง500คน
อาจารย์ครับ โขนพระราชทานเนี่ยมีเล่นกันทุกปีแต่ทำไมต้องมีการคัดเลือกกันใหม่ทุกปีทุกปีฮะ
ครับ คือหนึ่งนะเป็นพระราชสวนีว่าอยากจะให้เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมาสืบทอดต่อ
ครับผม
เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะได้มีแต่ ครูเล่นหรือว่าคนที่จบบางคนก็ไม่ก็จบไปแล้วเรียนการศึกษาจบไปแล้วแต่ว่าเด็กอื่นๆที่มันกำลังจะไต่เต้าขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะได้มีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นอีกทีนึง
เป็นการสร้าง generation ใหม่การสร้างคนยุคใหม่ขึ้นมา
ใช่จะ คนยุคใหม่แล้วเด็กก็ตื่นเต้นว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตเด็กต่างจังหวัดครั้งหรือเด็กโขนเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้ได้เล่นโขนพระราชทานสักครั้งหนึ่ง
ผมเล่นเป็นตัวลิงครับผมจบการศึกษาที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ครับผมเคยได้รับการแสดงเป็นโขนสมเด็จเมื่อปีที่หลายปีที่แล้วครับทุกครั้งก็มีความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้แสดงครับ
เล่นเป็นตัวอะไรครับ
กุมภกันครับ
กุมภกันนี่ออดิชั่นเยอะมากเลยนะหลายคนมาก
99 คนครับที่มาคัดเลือกครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คัดจนเหลือ 20 คนแล้วก็มาคัดเหลือ 4 คน รู้สึก ปลื้มใจมาก ก็ไม่คิดว่าจะได้ครับภูมิใจมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติเลย
เล่นระบำป่าหน้าค่ะ
เล่นที่ไหนเอ่ย
เชียงใหม่ค่ะ
ไม่ใช่เชียงใหม่อะครับอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะทำไมถึงอยากมาออดิชั่นโขน
คิดว่าหาประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิตตัวเอง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
และอีกอย่างก็เป็นเกียรติกับชีวิตตัวเองด้วย
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นของพระราชินีท่านนะคะ
อะไรที่ทำให้แยกว่านักแสดงคนนี้ต้องเป็นยักษ์ต้องเป็นลิงต้องเป็นพระต้องเป็นนางนะครับ
รูปร่าง
รูปร่าง
รูปร่างหนึ่งสองใจชอบหนึ่งบุคลิกภาพหนึ่งเวลาคัดตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
อ่า อ่าฮะ ครับผม
ว่าใครจะเป็นยักษ์เป็นลิงดูหุ่นก่อนเลยยักษ์จะต้องสูงใหญ่ลิงจะต้องตัวป้อมเนี่ยผ้าจะต้องสูงโปร่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอย่างผมนะครับต้องเป็นตัวไหนได้
ไหนเลยกางแขนก่อนกางแขนก่อน
กลางแขน
ดัดมือขึ้นมา หุ่นอย่างนี้ต้องเป็นลิง
คุณอย่างนี้ต้องเป็นลิงฮะต้องเป็นลิงฮะ
จริงๆเป็นพระก็ได้แต่ว่า น่าจะเป็นลิงมากกว่าเพราะตัวหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งพระต้องเอวบางร่างน้อยหน่อย
เพราะ อ๋อพระต้องเอวบางร่างน้อยนิดนึงอ๋อ
ต้องเวลารัดเครื่องเข้าไปอะไรเงี้ย
ได้เป็นลิง
ได้เป็นลิง
ผมอยากจะรู้จริงๆว่าเขาบอกว่าโขนเนี่ยฝึกกันยากเย็นต้องใช้ความ
ใช่ใช่ อดทน
อดทนเป็นอย่างสูง
ใช่
ผมอยากลองจับผ้าดูอาจารย์ครับ
ได้เดี๋ยวไปหาครูดีกว่า
เดี๋ยวพาไปหาใครครับ
นะคุณครูประสิทธิ์ปิ่นแก้วดีกว่าศิลปินแห่งชาติดีกว่า
โอ้เป็นบุญครับ
การที่จะฝึกลิงเนี่ยนะ
ครับ
มันจะหนึ่งประการสำคัญคือต้องชอบใจรักประการที่สองต้องมีความอดทน
อืม ครับผม
อดทนและอีกอย่างหนึ่งการฝึกลิงเนี่ยมันจะเหนื่อยและลำบากกว่าทุกสาขา
อ่าเพราะมันต้องโหนโจรทะยานตีลังกา
อันนี้เป็นของธรรมชาติ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆคือต้องย่อ ยืนก็ได้ยืนได้แค่นี้
อ่าฮะอ๋ออ๋อไม่
ไม่มีขยับได้แค่นี้ไม่มีที่จะยืนอย่างนี้ไม่ได้อันนี้ครูบอกว่าเปิดส้นเท้าหมายถึงยกส้นเท้าขึ้น ดีมาก เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
มองไป มันเก่งครับอาจารย์ครับ
อันนี้แหละเธอต้องเวลาครูจับอย่าแข็ง
อ่าฮะ
ต้องตามไปถ้าไปแข็งนะแข็งสู้มันจะเหนื่อยมันจะล้า
อ่าฮะ ครับ
ลุกขึ้น
ครับผม
รู้เปล่าเนี่ย เป็นแล้วโขน
เป็นแล้วครับอาจารย์
ท่านี่สวยมาก
ขึ้น
ย้อนอก
สูงสูง
ดีดีเยี่ยม เต็มเท้าของมา ของไปเรื่อย ของไปเรื่อย
หัวไปด้วย หัวไปด้วยไปนี่
หลังจากที่ได้ลองฝึกโขนเพียงไม่กี่นาที ผมก็ได้รู้ว่าการแสดงโขนไม่ใช่เรื่องง่าย นักแสดงเหล่านี้ต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝน นั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความเสียสละความมุ่งมั่น อดทน และมีความตั้งใจที่จะสืบสานอนุรักษ์การแสดงโขนด้วยหัวใจอย่างแท้จริง
สมเด็จพระราชินีท่านเคย มีพระราชสาวนีว่าเขาเหล่านี้คือคนที่เสียสละชีวิตเพื่อจะมาอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติมันมีวิชาอื่นให้เลือกเรียนเลือกไปเรียนช่างไปเรียนปวชปวสไปเข้ามหาลัยก็ได้แต่ทุกคนมีใจรักตรงนี้และยอมที่จะมาทนลำบากตากตำที่จะต้องมาเรียนเนี่ยแค่นี้ยังเหงื่อนะเดี๋ยว10 ปีจะเหงื่อมากกว่านี้ขนาดไหน
ช่วงหน้าครับเราจะไปติดตามการทำงานของฝ่ายฉากกันครับว่าพวกเขาจะเนรมิตฉากต่างๆออกมาได้อย่างวิจิตรบรรจงขนาดไหนสักครู่เดียวครับ
อันนี้ลายทุกตัวเนี่ยเห็นไหมมันจะ ทำขึ้นมาอย่างมีการศึกษาเนี่ยมันเป็นลายโบราณซึ่ง มันมีอิทธิพล
อาจารย์บอกว่า ฉากนี้มันจะลอยอยู่บนอากาศ
ถูกค่อยๆลอยจากต่ำขึ้นไปสูง เหมือนการขึ้นของพระอาทิตย์อ่ะ
ในการแสดงโขนพระราชทานที่ผ่านมาครับฉากคือปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้เกิดความสวยงามอลังการในทุกชุดการแสดงไม่เว้นแม้กระทั่งชุดล่าสุดครับในศึกกุมกันตอนโมกขศักดิ์ในครั้งนี้ทีมงานฝ่ายฉากจะมีขั้นตอนการทำงานที่พิถีพิถันขนาดไหนคุณแฟรงค์พักชนจะพาเราไปร่วมพูดคุยกับอาจารย์สุดสาครชัยเสมกรรมการการจัดสร้างโขนพระราชทานในครั้งนี้ครับ
ฉากสำคัญที่ใช้ในเรื่องนี้คือฉากอะไรบ้างครับอาจารย์
คือเราเนี่ยได้ใช้ ชื่อตอนว่าโมกขศักดิ์ก็คือเป็นเรื่องของหอก
อ่าฮะคือหอกเนี่ยเป็นตัวเอกตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่
ใช่
ขอมาจากพระพรหม
ขอพระพรหม
ต้องมีพิธีรับหอกด้วย
ก็ต้องมารับก็มาต้องมาหาโรงพิธีรับสร้างโรงพิธีใหญ่โตมโหฬาร
ซึ่งอาจารย์ก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่
แล้วก็ต้องสร้างขึ้นมา
แล้วสถาปัตยกรรมที่นำมาใช้ในการสร้างโรงพิธีเนี่ยครับเป็นสถาปัตยกรรมยุคไหนของไทยครับ
อันนี้มันมาตั้งแต่อยุธยาแล้วนะฮะและอันนี้เราเห็น ในสมัยบรมราชาภิเษกรัชกาลที่6มันมีภาพถ่ายเก่าอยู่
ครับ
เราก็เอานั้นเอามาเขียนแบบใหม่
อือฮึ
แล้วก็มาสร้างอย่างเช่นหลังคาเนี่ย
ครับ
ตกแต่งด้วยผ้าดาดสีลงมาไอ้นี่ของเราเป็นลายด้วยเป็นลายราชวัตร
ครับผม
ลายโคมราชวัตรใช่ไหมฮะ
ครับผม
พุ่มเขาบินแล้วก็มีลายตะแกรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกราชวัตรเนี่ยความพิเศษของอันนี้นะ พวกเครื่องบนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเครื่องบนที่แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรนะมันไม่ใช่เป็นเกลี้ยงๆ
ครับ
แบบสถาปัตย์ตามวัดนะอย่างเช่นหางหงส์เนี่ยที่เป็นหัวนาคเนี่ยก็เราก็ทำเป็นหัวนาคสามเสียนแล้วก็แกะสลักลวดลายกระดกงดงามเป็นนาคจริงๆนะ
อือฮึ
ใช่ไหมมันละเอียดกว่า
กว่าที่เราเห็นทั่วไป
เนี่ยอย่างช่อฟ้าก็มีลายนะฮะอย่างช่อฟ้ามีลายอกช่อฟ้าหน้าบันก็อัญเชิญพระพรหมประดิษฐาน โขนเนี่ยเขาต้องมี ฝ่ายลงกากับฝ่ายพับพาใช่ไหม
ครับผม
ฝ่ายลงกาก็คือเนี่ยเราจะทำลงกาให้เป็นเมืองที่ หรูหราฟู่ฟ้ามากอลังการวิจิตรเลยเนี่ย
อืม
ในความรู้สึกของเราเพราะทศกัณฐ์เป็นยักษ์ใหญ่ใช่ไหมเป็นยักษ์ใหญ่ครองมหานครลงกาอยู่เนี่ยนั้นท้องพระโรงเนี่ยเราจะเห็นไหมเสายังสง่าไหมบนขื่อนะก็มีภาพสลักปิดทองประดับกระจกใช่ไหม
อืม ครับผม
ที่เราเขียนแทนประติมากรรมเนี่ย
ครับผมครับ
มีบัลลังก์ใช่ไหมแล้วก็จะมีบันไดขึ้นเดี๋ยวยังไม่ได้เซต แล้วก็มีเรือนแก้วข้างหลัง
บันไดขึ้นด้านหน้า อืม
อะไรพวกนี้แล้วทศกัณฐ์ก็ประทับบนต่างขาสิงห์ลายด้วยฉัตร7ชั้น
โอ้โห อืม
แล้วก็มีฝ่ายไอ้นี่ กลาโหมกับมหาดไทยก็คือแทนรูปด้วยรูปสิงห์
อืม
กับคชสีห์เราพยายามจะ present ให้เห็นว่า ราชสำนักของเราเนี่ย ได้ออกมหา สมาคมหรือออกขุนนางฝ่ายหน้าเป็นยังไงยังไง
อืมอืม
ในท้องเนี่ยเหมือนกับท้องพระโรงอมรินทร์วินิจฉัยนะฮะ นี่คือซุ้มทศกัณฐ์เก่าซึ่งเรามาถอดพิมพ์ใหม่อันเก่าเราก็จะเก็บแล้วอันนี้ไหม
อ่าฮะอ่า
อันนี้เป็นเหมือนโลหะไหมเนี่ยเราทำให้เหมือนโลหะอันนี้ลายทุกตัวเนี่ยเห็นไหมมันจะ
ครับ
ทำขึ้นมาอย่างมีการศึกษาเนี่ยมันเป็นลายโบราณซึ่ง มันมีอิทธิพลทั้งลายขอมโบราณทั้งลายทวารวดีทั้งลายอยุธยา
ครับ
สมัยพระเจ้าปราสาททองสมัยบรมโกศอะไรจนกระทั่งถึงกรุงเทพเราเอามารวบรวมไว้ในนี้หมดเลยแล้วอย่างใบละการอันนี้ใบละการนี่ก็เป็นแบบ สมัยพระเจ้าปราสาททองที่วัดชัยวัฒนาราม
อาจารย์ไปดูจากวัดชัยวัฒนารามมา
เนี่ย วัดชัยวัฒนารามเป็นลายปูนปั้นที่เหลืออยู่หน่อยเราไม่อยากให้สูญไปเราก็เก็บเอาไว้ในนี้เห็นไหมเนี่ยคือลายสมัยพระเจ้าปราสาททองที่ ทรงสร้างวัดชัยวัฒนารามแล้วอันนี้เป็นใบละกาที่เราไปสตัดดี้มา
อืม
แล้วเราก็มาใส่ลงไปบรรจุไป
นี่เป็นการชุบชีวิตลายโบราณให้ขึ้นมา
ชุบชีวิตศิลปะไทยให้มันต่อขึ้นมาต่อลมหายใจนะศึกษาเรียนรู้มาเราก็อยากให้มันออกมาให้คนเห็นน่ะ
ดีกว่ามันไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันเป็นโอกาสของช่างไงที่ช่างจะได้แสดงอะไรต่างๆให้สังคมได้รับรู้ว่าของดีของไทยเราเนี่ยมันมี
ฉากในการแสดงโขนพระราชทานในครั้งนี้มีความพิถีพิถันไม่น้อยครับเพื่อให้เกิดความวิจิตรงดงามในทุกๆชิ้นงานเมื่อผู้ชมได้รับชม ช่วงหน้าครับเราจะไปติดตามเทคนิคพิเศษและความอลังการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโขนชุดศึกกุมภกรรณตอนโมกขศักดิ์ห้ามพลาดครับ
ข้างหลังผมคือหนุมานฮะ
ขยับหัวขยับอะไรได้ด้วยนะเนี่ย
ขยับหัวได้ด้วย
ขยับหัวเงยมองหายาได้
ในการแสดงโขนพระราชทานในชุดต่างๆที่ผ่านมาครับได้มีการนำเทคนิคพิเศษต่างๆมาใช้ร่วมกับการแสดงโขนเพื่อให้เกิดความตื่นตาตื่นใจและความสนุกในการชมการแสดง ซึ่งในปีนี้โขนชุดศึกกุมภกรรณตอนโมกขศักดิ์ก็ได้มีการนำเทคนิคพิเศษมาใช้ในหลายๆฉากเช่นเดียวกันครับจะมีความน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมคือหนุมานฮะ ตัวใหญ่มากครับอาจารย์
ทีนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ใหญ่เพราะมันถูกตัดเป็นสองท่อน เพราะเขาจะต้องส่งไปทำเทคนิคหางหนุมานเนี่ยเขาค้นหา ยาไม่ได้ต้องใช้วิธี เนรมิตหางเนี่ยแล้วก็หางก็งอกออกมาแล้วก็
ก็ใส่เทคนิคหางงอก
ขยับหัวขยับอะไรได้ด้วยนะเนี่ย
ขยับหัวได้ด้วย
ขยับหัวเงยมองหายาได้ เนี่ย
อ่า
นอกจากนั้นยังมีรถพระอาทิตย์ที่สวยงาม ซึ่งต้องลอยอยู่บนอากาศ โดยมีการตกแต่งแสงสี เพื่อให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น
รถพระอาทิตย์เนี่ยผมบังเอิญไปเห็นในงานเพนติ้งของไอ้ภาพสมุดข่อยโบราณสมัยธนบุรีเนี่ย
ครับผม
ก็เลยบอกเราก็ได้ไอ้แรงบันดาลใจจากตรงนั้นนะมาแล้วเราก็เอามาคิดว่าจะทำยังไงถึงจะให้ไอ้ดวงกลมๆเนี่ยมันลอยอยู่ในฟ้าได้
อาจารย์บอกว่า ฉากนี้มันจะลอยอยู่บนอากาศ
ถูกค่อยๆลอยจากต่ำขึ้นไปสูง เหมือนการขึ้นของพระอาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
พระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นใช่ไหมค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วก็ลอย
อ่าฮะ ลอยจากต่ำขึ้นไปสูง
โคจร ไฟเฟยเนี่ย นะฮะทางฝ่ายโอเวชั่นก็มาทำไฟที่เป็นรังสีข้างในนะดูแล้วเขาผสมเร็จมากเลย
เดี๋ยวก่อนอาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาแสดงจริงเนี่ย
มันจะเป็น
ไฟที่นะมันจะไม่ใช่สัมผัสจากตรงนี้
รูป ไม่ใช่มันอยู่ข้างในมันเกิดมาจากข้างใน
เหมือนพระอาทิตย์จริงๆ
เหมือนพระอาทิตย์จริงๆเลยฮะเหมือนเลยทุกอย่างเลยทุกประการ
ในการแสดงโขนพระราชทานทุกครั้ง ทีมงานต่างเลือกที่จะค้นคว้าการทำงานแบบใหม่ๆ และทำการอนุรักษ์ศิลปกรรมแบบโบราณควบคู่กันไป เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก และภูมิใจในวัฒนธรรมความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น
บางทีเราไปเจอของดีๆแม้กระทั่งมันชำรุดแล้วเนี่ยเราก็เอาเก็บขึ้นมาแล้วก็มา ทำให้มันเป็นเนื้อเป็นตัวขึ้นมาอีกที
สมบูรณ์ อืมอืม
เราไม่ได้ทิ้ง
อืม
เหมือนกับเราได้ค้นคว้าได้ทำการอนุรักษ์ แล้วทำการไปดึงปู่ย่าตายายขึ้นมาให้ได้คุยกับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็จะได้รู้จักอ๋อนี่ บรรพบุรุษเรารากเหง้าของเราเป็นอย่างนี้แต่
อืม นี่
โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าท่านเป็น แรงบันดาลใจที่จะให้เราลุกขึ้นมาทำงาน
ศิลปะการแสดงโขนคือนาฏกรรมที่เราทุกคนต้องร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์ไม่ให้เลือนหายเพื่อคงไว้ซึ่งความภาคภูมิใจในศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอเชิญชมการแสดงโขนชุดศึกกุมกันตอนโมกขศักดิ์ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2556 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และทั้งหมดนี้ครับคือความวิจิตรการตาของศิลปะการแสดงไทย ที่คงทำให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงไปวันๆพบกับเรื่องของเรื่องได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่ม 35 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ครับสวัสดีครับ